I've been dreaming on in my head like I've seen it.
คือจะ เป็นตัว GoPro 8 นะ
A life worth living is a life with meaning.
ฮะ มันก็ จะต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือ
I'll do what I love till my heart stops beating.
เป็นตัว ขี่รถตอนกลาง วันเนี่ยผมจะใช้ตัว
I'm feeding this demon.
ND filter สำหรับกล้อง GoPro 9 ตัว
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
นี้ผมก็จะเอา 3Way 2.0 ของ GoPro นะ
Work a job every day till your dreams fade away.
ฮะ การ สำหรับ
Like a card, never change, play the game that we say.
มุม ที่ติดกล้องผม นะผมจะใช้ตัวนี้
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. I'll give up everything if I could see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want.
นี่ก็เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะ เวลาไปออกทริปไปออกกองเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยว่า ผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
Okay.
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบทริปที่แบบไปแบบขี่รถเล่น one day trip หรือว่าจะเป็นทริปใหญ่ที่แบบไปค้างไปต่างจังหวัดนะฮะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเซตเล็กๆก่อนละกันที่ว่าไปขี่รถเล่นนะ ก็คือผมจะมีกล้องหลักอยู่1ตัว กล้องหลักก็คือจะเป็นตัว GoPro 8 นะฮะ อายุการใช้งานก็ 3 ปีได้แล้วเนี่ย ตัวนี้ ก็ GoPro 8 เป็นกล้องหลักนะ ซึ่งกล้องตัวนี้ผมจะติดหมวกเอาไว้ เพราะฉะนั้นผมก็จะต่อไมค์ มันก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นตัวอะแดปเตอร์ไมค์หรือ Media Mod นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมเลือกใช้เป็นตัว Media Mod นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับกว่ากระทัดรัดกว่าการที่จะไปติดอะแดปเตอร์ใหม่แล้วก็ติดเคสที่แบบสำหรับใส่อะแดปเตอร์หรือบางคนเขาอาจจะเอาอะแดปเตอร์เนี่ยแปะไว้ที่ข้างหมวก ซึ่งผมไม่ค่อยชอบแบบนั้น ผมก็เลยเลือกใช้ตัว Media Mod แต่ Media Mod อ่ะมันก็มีข้อจำกัดคือความยากลำบากในการเปลี่ยนแบตเนี่ย เวลาแบตหมดทีนะ มันถูกล็อกไว้อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแบตนั่นก็คือว่าเราต้องถอดมันออก แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะฮะที่ผมจะพกติดไปด้วยเสมอเวลาที่ออกทริปขี่รถตอนกลางวันเนี่ย ผมจะใช้ตัว ND filter ND filter ที่ผมจะใช้เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นตัวอะแดปเตอร์เดิมของ ND filter ตัวเนี้ย มันจะไม่สามารถใส่ Media Mod ได้ ผมก็เลยต้องทำการดัดแปลงอะแดปมันด้วยการตัดจนให้มันเหลือแต่ขอบตรงนี้นะ เห็นปะ เนี่ยผมก็อะแดปเตอร์แล้ว หลังจากนั้นมันก็จะใส่ ND filter ได้ จริงๆอ่ะตัว ND filter เนี่ยผมซื้อมาพร้อมๆกับกล้องเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าตอนนั้นผมยังหาวิธีไม่ได้ว่า ผมจะทำยังไงกับมันดีวะ <laughs> นี่ก็คือจะเป็นกล้องหลักนะฮะ ตัว Gopro 8 แล้วก็ ผมก็จะมีกล้องรองอีกตัวหนึ่ง นี้จะเป็นกล้อง Gopro 9 นะ ก็ตัวนี้จะเป็นกล้องรองที่ผมใช้นะฮะสำหรับกล้อง Gopro 9 ตัวนี้ผมก็จะเอาติดที่รถ ไม่ว่าจะเป็นติดถังน้ำมัน ติดตรงแผงคอ หรือว่าติดท้ายรถนะ หรือบางครั้งผมก็จะเอาติดไว้ที่รถของตุ๊กตานะฮะ เพื่อที่จะเก็บช็อต ของรถอีกคันหนึ่งเพิ่มไม่งั้นถ้าติดไว้กับรถเจ้าซูกัสหมดเนี่ย ภาพที่ได้มามันก็จะมีแต่ภาพของคนอื่นไม่มีภาพของตัวเองไง ก็เลยลงทุนซื้อกล้องรองมาเพื่อติดรถคันอื่นเพื่อที่จะได้มองเห็นตัวเองไง แจ๋วปะล่ะ <laughs> โอเค อุปกรณ์ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมรีบพูดถึงตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะได้ใช้งานในการรีวิว ก็ตัวนี้เป็น 3Way 3Way 2.0 ของ Gopro นะฮะ การใช้งานก็เอาไว้สำหรับ เป็นไม้เซลฟี่ไง เป็นไม้เซลฟี่ของ Gopro ซึ่งการใช้งานมันค่อนข้างจะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่าตัว 3Way ตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มั่นคงกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาใช้ ไอ้ไม้ 3Way ตัวนี้จะใช้งานตอนไหนนะฮะ ส่วนมากเนี่ย ก็คือจะใช้เวลาที่แบบ เรา ต้องการถ่ายไปคนเดียวอะ่ะ แล้วต้องการถ่ายให้มันมีช็อตของตัวเองเนี่ย ผมก็จะตั้งไม้ 3Way ตัวนี้นี่แหละ อ่ะ กลับมาที่กล้องหลักเจ้า Gopro 8 เนี่ย ผมก็จะมี ND filter อย่างที่บอกไว้ ใส่ ND filter เอาไว้ นี่ ND filter ที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Telesin นะฮะ เวลาใช้งานก็ติดเทปใสยึดไปหน่อย กันมันหลุด เพราะว่า ND เบอร์ 16 ของผมมันบินไปแล้ว เพราะไม่ได้ติดเทปใส
ถนนก็ยังทำอยู่ตลอดนะ มันมีบางช่วงที่แบบ เขาสร้างพวกไอ้สะพานข้ามแยกอะไรพวกนั้น
กล้อง มีกล้องแล้วมีอะไรต่อ แบตเสริม นี่ สำหรับตัว Gopro 8 ผมก็จะมีแบตเสริม 2 ก้อนเป็นแบตแท้เลยนะฮะ แล้วก็มี Memory Card อีก 1 ตัว อันนี้ส่วนมากถ้าเป็นแบบ one day trip จะไม่ค่อยได้ใช้เมมสำรองหรอก จะใช้ก็เวลาแบบไปทริปค้างคืนทริปใหญ่ๆทริปประจำปีของผมอะไร เนี่ย แล้วก็ ที่ชาร์จแบตก็ จะพกไปแค่สำหรับแบบเวลาไปทริปใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็นของ Gopro 9 แล้วก็จะมีแบตสำรองของ Gopro 9 แล้วก็ ND filter ก็จะใส่ ND filter เหมือนกันนะฮะ ทั้ง Gopro 8 แล้วก็ Gopro 9 เลยนะ ที่เหลือก็จะเป็น mounting อันนี้เอาไว้ยึด ตัวนี้จะเป็นเมาส์ 360 องศานะ มันจะบิด 300 ปรับได้ 360 องศาเลย ซึ่งผมก็จะ เอาไว้ใช้กับแบบ ติดท้ายรถ ไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กตาไอ้เจ้าซูก้านะ หรือว่าเจ้าซูกัสเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็สามารถปรับได้ 360 องศา เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ หรือบางครั้ง ผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวสำรองอีกตัวหนึ่งปรับได้ 360 องศาเหมือนกัน อันนี้ค่อนข้างที่จะปรับง่ายกว่าตัวเมื่อกี้นะ ไอตัวเมาส์ 360 องศาเนี่ย มันก็จะใช้คู่กับตัวนี้ อันนี้เป็นเมาส์ยึดโทรศัพท์ของ Pro Mount นะฮะ แล้วก็ผมซื้อ เป็นไอชุดยึดกล้อง การใช้งานมันก็ จะได้ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ทำให้ดู นี่ อันนี้สกรูผมสั่งซื้อพิเศษมาเลยนะ สั่งจากเมืองนอกเลยต่างประเทศ เพราะว่า มันยาวกว่า เวลาถ้าเกิดว่า ใส่ ตัว Media Mod แล้วเนี่ย ถ้าเป็นสกรูเดิมของมันอะไขโคตรยาก บางทีทำให้ผมแบบบางทีเอือมเลยนะ แต่นี่ผมก็สั่ง สกรูตัวนี้มาพิเศษเลย มันก็จะยาวกว่าบิดได้ง่ายกว่า อ่ะนี่ เวลาจะใช้งานสมมุติ นี่การใช้งานอันนี้ก็คือจะตั้ง เอาไว้ติดเอาไว้ตรงแผงคอนะฮะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปแล้วที่ผมเอาไว้สำหรับถ่ายตัวเอง นี่แหละก็จะได้แบบประมาณนี้นะ เดี๋ยวถอดออก ต่อไปก็จะให้ดูมุมติดกล้องของผมนะฮะ เรื่องการปั้นอีพ็อกซี่หรือติดกล้องที่หมวกเนี่ยผมไม่พูดนะ เพราะว่า หลายๆคนหลายๆช่องเขาก็มีพูด กันไปเยอะแล้ว พูดกันไปหลายหลายที่แล้วก็ลองหานะ จากใน YouTube ดูนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาให้ดู มุมองศาในการติดกล้องนะฮะว่าผมใช้ติดกล้องแบบไหนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาหมวกมานี่ โอเค สำหรับ มุมที่ติดกล้องผมนะผมจะใช้ตัวนี้ มันจะเป็น ขาที่มากับชุด Media Mod เนี่ย นี่ซึ่งเอาจริงๆก็มันก็มีขายอยู่นะผมก็สั่ง spare มาเพิ่มไว้แล้วสั่งมาจากเมืองนอกอีกเหมือนกัน Shopee นะฮะสั่งจากประเทศจีนเนี่ยซึ่งดูแล้วมันเหมือนขาแท้เลยนะ มีไอตัวล็อกตัวเนี้ยตัวยางแผ่นยางเนี่ยแท้ แล้วก็ ขาเนี่ยคือเหมือนของ GoPro แท้หมดทุกอย่างผมก็เลยว่ามันน่าจะเป็น อะไรที่เขาแบบเอามาถอดแยกขายผมก็สั่งมาจากจีนอยู่มันก็มีขายหรือเราจะใช้ขาของตัว GoPro ธรรมดาก็ได้ที่มันมากับตัวของมันอะแต่ว่า เราก็ต้องมาปรับหาองศาเพิ่มหน่อยเรื่ององศานี่ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะว่า ชอบแบบไหนยังไงเนี่ยหรือจะใช้เป็นขาตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าสำคัญเนี่ยคือ จะต้องมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มองศาในการ ปรับแหงนของกล้องเพราะว่า ที่ผมไม่ใช้ขาตัว J เพราะเวลาหันข้างเนี่ย ขาตัว J มันจะห้อยลงมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหม เวลาหันเนี่ยมันชอบกระแทกหัวไหล่แล้วก็มุมกล้องมันจะต่ำไปนิดนึง ผมก็เลยอ่ะนี่อันเนี้ยผมเห็นไหมว่าผมใส่แบบ จากด้านบนลงไปข้างล่างนะ ปึ๊บ แล้วก็ มันจะมี mark ที่ผมทำเอาไว้และอยู่แล้วอะ เรื่องมุมเรื่ององศากล้องนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบมุมไหนองศาไหน ซึ่งปกติของผมก็จะ ใส่ให้มันอยู่มุม องศาเดิมตลอดเห็นไหม ผมจะทำ แต้มสีเอาไว้ ว่า เดี๋ยวต้องอยู่ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็นี่จริงๆผมจะมีสายคล้องอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาสายคล้องใส่เข้าไป เดี๋ยวใส่ให้ดูแบบ full system ไปเลยแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยเป็นอันเรียบร้อย นี่ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วสาย safety พร้อม ไมค์จริงๆไมค์ต้องไมค์อันนี้ไม่ว่างนะ <laughs> เนี่ยผมก็จะได้มุมองศาประมาณนี้ เพราะว่า ข้อสำคัญคือ หมวกโชเอะหมวก racing เนี่ยเวลาเราใส่เราไม่ได้ใส่อยู่อย่างนี้ใช่ปะ เราจะไม่ได้ใส่แบบนี้หรอก เราจะใส่หมวกที่มันก้มลงไปลักษณะนี้ การที่จะให้ กล้องอ่ะมันได้มุมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมก็เลยมีปรับองศาเนี่ยเพิ่มถ้าผมอยากจะแหงน หรือผมอยากจะก้ม แต่ทีนี้มุมองศาที่ผมชอบอ่ะก็คือจะอยู่ประมาณนี้ เวลาผมใส่หมวก นี่กล้องมันก็จะก้มอย่างนี้แต่ GoPro อ่ะมุมกล้องมันกว้างอยู่แล้วใช่ป่ะ มันก็สามารถเห็นได้ทั้งท้องฟ้าแล้วก็ หน้าปัดเรือนไมล์ นี่เห็นมาจนถึงแฮนด์เลยนะ โอเค
In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
เป็นอันจบ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะฮะ
Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
อย่าเรียกว่ารีวิวเลยเรียกว่าแชร์ให้ฟังแล้วกัน
I hate being open, I hate being broken.
โอเค
I feel like an ocean filled up with emotion.
แล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะไม่รู้ว่าจะพูด
Anger ain't a potion, rub it on like lotion.
ถึงเรื่องอะไรคลิปนี้ส่งท้ายสงกรานต์ไม่ได้ไปขี่รถละ
I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
แต่มีคนงอแงอยากไป
I can't move on till
ขี่รถ อยู่นู่น มองเห็นไหม
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
มีคน งอแงอยากไปขี่ รถขี่รถกลับบ้านมายัง ไม่พอ
'Cause I can't move on till I let go.
ยังไม่สะใจอยากไปขี่รถต่อ
I can't move on till I let go.
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ฮะบ๊ายบา
I feel so lost, never at home.
ย
Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.